ครับวันนี้ก็มาเบิ่ง กันอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะหลังจากที่ พากันมาเอาปลาครับมาเอาปลาอยู่หนองสานี่แหละ ก่อนน้ำซี่สิมาครับ ก็เอาปลาขึ้นได้บ่เบิดหรอกครับขึ้นได้อยู่ในระยะหนึ่งก็ได้ปลาพวกปลาคอปลานิ่นปลา ขาวครับที่ปล่อยไปครับก็มีปลาดุก ตัวนี้นะครับเนาะวันนี้ก็ วันนี้มาตัวนี้ก็เลยสี่ผ้าพี่ผ้าน้องมาติดตามเบิ่งว่าน้ำมันขึ้นมาหอดใส่แล้วครับ ที่จริงน้ำนี่บ่น่าที่สิขึ้นมาฮอดปานนี้ที่พี่น้องเบิ่งแหน่ ไอ้ สานี่นี่ให้ว่าเอาน้ำบ่ทันเลยครับนี่สานี่ ได้ได้ปล่อยครับปล่อยน้ำเขาเบิ่ง พุ่นนะครับเบิ่งเบิ่งน้ำมาบัดนี้ครับ น้ำนี่ให้ว่าขึ้นมาแบบอย่างรวดเร็วเลยครับนี่น้ำ นี่ครับเขานี่เริ่ม เริ่มสิจมน้ำแล้วครับเขา เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งไกลๆที่หนึ่งครับ พอดีซี่มันก็โยโยถัดไปอีกเนาะครับเนาะซี่ลงไปพุ่นอ่ะเริ่มเริ่มลงไปข้างล่างพุ่นครับ ซี่ นี่ครับไหหน้าก็กำลังจมน้ำครับ ตอนนี้อยู่อำเภอโกสุมพี่น้องอยู่อำเภอโกสุมอยู่ไอ้บ้านชิงแข้งครับ อำเภอโกสุมบ้านชิงแข้ง กับพากันมาเอาปลาสองมือครับมาเอาปลาสองมือปกติแล้วก็ ปลาเพิ่นก็สิเอาช่วงเกี่ยวเขาเกี่ยว ให้เกี่ยวหน้าแล้วเพิ่นเนาะครับเนาะเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเรียบร้อยแล้วยัง เอาปลาขึ้นครับหน้าเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์ประมาณนี้ ก็พอดี เพิ่นว่าน้ำซีมันสิมาว่าซั่น น้ำซีมันก็น้ำซีมันสิมาเพราะว่าประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยตรงที่ว่าปีห้าสี่ครับปีห้าสี่นี่น้ำขึ้นฮอดพูนพี่น้อง ฮอดเมนพุ่นครับ ฮอดเมนฮอดวัดพุ่น ตรงเถียงหน้าเนี่ยว่า หายหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับเถียงหน้าเนี่ย หายไปครึ่งหนึ่งปีห้าสี่ เพิ่นก็เลยย่าน ย่านมันซ้ำรอยซั่นเด้ เพิ่นก็เลยไอ เพิ่นก็เลยเอาปลาก่อนเอาปลาขึ้นก่อนครับ เอาปลาขึ้นกับบ่ทันหรอกครับ น้ำมันมาแล้วปลาปล่อยไว้ ปลาปล่อยไว้น้ำมันมาก่อนครับนี่ ตอนนี้น้ำก็กำลังกำลังไหลมาแล้วครับเนาะมือว่านนี่ผมก็ไปกันน้ำพระท่านได้ขวมทางครับตรงนั้นนี่ครับนี่ ตรงนั้นมันสิเป็นทางเนาะ น้ำพระท่านได้ขวมทางมา พอดีมือเช้านี่เพิ่นโทรไปบอกว่าน้ำขึ้นแล้วว่าสันว่า ผมก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ พุ่นเบิ่งเลยพี่น้องน้ำขาวจากภาคเลย ไปฟังพุ่นกับแม่น้ำครับ แม่นเบิดเลยครับพุ่นพุ่น ลงมาหอดพุ่นพุ่นครับน้ำ อันนี้ก็ บักแตงเพิ่นนี่ครับบักแตงเพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นขุดออกเนาะครับเนาะขุดออกน้ำ ขุดออกไปปลูกบ้านใหม่เพิ่นเสียดายบักแตงเพิ่น บักแตงข้างปลูกน้ำไห้หน้าครับ เพิ่นขุดได้แถวหนึ่งแถวหนึ่งปล่อยเลยครับ เอาน้ำบ่ทันน้ำ ขุดเอาไปปลูกหม่องใหม่ว่าซั่นว่า ไปน้ำบ่ทันน้ำ โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งพุ่นเพิ่นกำลังสอนอีหยังโอ้ยโอ้มันก็เลิกก็เดี๋ยวนี้พูดถึงว่าก็ได้ อู้ลึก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 พี่น้อง มันเป็นไอ้ มันเป็นคันหน้า โอ้มันลึก <laughs> บ่แม่นหยังดอกกันยางลงไปกันห้าภาพหมื่นไอ้ผมถือกล่องถือโทรศัพท์อยู่ครับเดี๋ยวมันไอ้ จมน้ำก่อน <laughs> นี่ครับว่านี่ ไปว่านี่มันลึก ห้าหมื่นหมื่นผ้ากล่องกันโทรศัพท์จมน้ำก่อนครับมันจะบ่คุ้มค่าปานใด เอาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันตรงอันลำห้วยเนาะครับเนาะ ลงลำห้วยจักหน่อยหนึ่ง เบิ่งแหน่เข่าไหมกำลังเงินออกห่วงไหมพี่น้องเบิ่งแหน่ เข่าไหม กำลังออกห่วงมานี่ไหม แต่คาเรตัวเข่าตาคาเรตัวน้ำปะ เอาครับบัดนี้มาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับ ขาวจากภาคน้ำกำลังขึ้นครับน้ำกำลังขึ้นพุ่นผมยางมาแตะพุ่นละไอเสือเหลืองๆยางมากพุ่นละครับ น้ำกำลังขึ้นมาครับพี่น้อง มือว่านนี่ผมกับมาแวะเบิ่งอยู่ดอกมือว่านนี่ มือว่านนี่น้ำบ่ทันได้ข้ามทางนี่มาครับมือว่านนี่ น้ำบ่ทันได้ข้ามทางมาตรงนั้นก็ยังไอ เรียกว่ายังยังยังเห็นต้นเขาอยู่ครับ บัดนี้ตกมามื้อนี้เบิ่งแหน่ มันข้ามทางมาแล้วครับบัดนี้ ตรงนั้นนี่มันสิเป็นลำห้วยเนาะครับเนาะมันสิเป็นลำห้วย ลำห้วยตรงนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับแม่น้ำซี่ครับพูนลงไปทางพูนครับ มันจะไปเชื่อมต่อกับแม่น้ำซี่ ซี่มากอะ น้ำก็ขึ้นเลยแหล้วครับซี่มาก ได้ยินว่าอยู่ทางขอนแก่นตอนนี้ก็น้ำก็ท่วมนี่ครับ น้ำแสดงว่าแสดงว่าน้ำนี่ ยังบ่ทันได้มาฮอด ไอ้ทางสารคาม เต็มที่ครับ แสดงว่าน้ำมันยังสิสิสิอยู่ไอ้ ทางขอนแก่นหลายอยู่ ถ้ามาเต็มที่นี่คือคือสิท่วมหลายกว่านี้ก็อยู่ เอาสิพาไปใส่อีกไปเนี่ย อันนี้ก็มาหาเก็บหอยครับเก็บหอยเก็บปู <laughs> หาเก็บหอยเก็บปู ปูนครับเบิ้งเนี่ยเขาจากภาคเลย ว่าเป็นลำน้ำซี่เด้ครับว่าเป็นลำน้ำซี่เป็นเป็นห้วยครับ ห้วยสาขาของไอ้ลำน้ำซี่ มาหาว่านปลาเอาพอ หาเก็บปูคือกันนะเนี่ย ตั้งแต่ปีหาสี่ผ่านมาแล้วนี่เคยถ่วมจังซี่เที่ยบ่ บ่เคยถ่วมเนาะ
ส่วนก็บ่หลายปานนี้
ถ่วมก็บ่หลายปานนี้เห็นบ่ คิดว่ามันสิซ้ำรอยบ่พอ มันน่าสิซ้ำรอยอยู่ดิเนาะ <laughs> น้ำขอนแก่นบ่ทันได้มาฮอดเที่ยอยู่
นี่เสียหัวมากคือ
อันนี้หัวมันบ่ ไอ้ลำตัวกับหางนี่บ่ทันได้ฮอดบ่ <laughs> อันนี้เอาหัวเขามาซื้อได้เลยครับนี่ อันนี้แค่หัวเขาซื้อได้ลำตัวบ่ทันได้เข้ามาอยู่นี่ เอาหยังมารอเบิ่งซื้อนี่บ่ บ่เอาถุงมาใส่อันมันบ่ เอาเห็นไอ้โทรศัพท์เครื่องแดงผู้ลุงบ่ เห็นโทรศัพท์เครื่องแดงผู้ลุงบ่ อืมว่านี่โทรศัพท์ใส่เนาะไปเนาะ
เอาแก้มนึงก็ยังเหมือนว่า
ก็จังว่าเนาะ เอามาเอาคือยังบ่เห็นโทรศัพท์อีกเครื่องนึงว่ะ ว่ามันตกน้ำแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เพื่อว่าเอาอันนั่น
เออ
รู้บ้านนั้นสั่งมา
ฮะ มันเราโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวจังคอยคุยกัน <laughs> โทรศัพท์เสียพี่น้องแต่ว่ามันหูจักดอกมันลืมอาจสิลืมสนไว้ก็ได้ ลืมสนไว้ก็ได้คันว่าลืมสนไว้เด้อตกอยู่ซื่อนั่นน่ะบ่อนที่ว่าผมอัน ไอ้มือนไอ้อันมือนไอ้ลมคันแท่หน้านั่นตรงนั้นบ่อนที่ว่าน้ำ มองมองทอนะครับ เอาสำนีก็นะพี่น้องอัปเดตไอสถานการณ์น้ำท่วมอยู่อำเภอโกสุมครับ บ้านขิงแข้งครับให้พี่น้องเบิ้ง หลังจากที่ผมมาเอาปลาขึ้นจากสระนี่ครับปรากฏว่าขึ้นบ่ทันดอก น้ำมาก่อน ตอนนี้ก็หาปลาบ่ได้ก็หาเก็บ หอยเก็บปูไปเรื่อยๆครับ เอาสำนีครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ